สนับสนุนโดย SST Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่า ศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB แบตเตอรี่ ไฟดีไม่มีทรยศ
Duckhams keeps you moving.
สวัสดีครับ พบกับรายการคุยกับช่าง คุยเรื่องรถกับช่างดล Master Car และพี่ต้นจีรศักดิ์ สุวรรณพืชนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อู่ธนดลสาขาปากเกร็ดบางบัวทองนะครับ ที่นี่นะครับซ่อมในเรื่องของระบบเกียร์ออโตเมติก เปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งระบบ และติดตั้งระบบแก๊ส LPG NGV นะครับ อู่ธนดลสาขาปากเกร็ดบางบัวทองนะครับอยู่ถนนกาญจนาภิเษกเลยเซ็นทรัลเวสเกตมาไม่ไกลนะครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับไม่ว่าท่านจะใช้รถยุโรปรถญี่ปุ่นเครื่องยนต์เบนซินดีเซลนะครับอยากซ่อมเกียร์หรือมีปัญหาในเรื่องของเครื่องยนต์ก็สามารถติดต่อช่างดลได้ครับที่เบอร์ 0964239654 นะครับและช่วงนี้นะครับรถยนต์ที่จอดนานๆมีผลอย่างไรกับแบตเตอรี่ ติดตามในช่วงช่างแนะครับ จอดรถนานๆมีผลอย่างไรกับแบตเตอรี่ ถ้าท่านจอดนาน 1-2 สัปดาห์ หรือบางท่านต้องไปต่างประเทศจอดรถนานๆควรจะถอดขั้วแบตเตอรี่ ไม่ให้มีการจ่ายประจุไฟเลี้ยงเข้าไปในระบบรถยนต์นะครับ เพราะแบตเตอรี่นะครับจะเสื่อมสภาพเร็ว ถ้าท่านไม่ค่อยได้ใช้งาน ถ้าต้องการให้แบตเตอรี่มีความทนทานสูง ควรใช้งานอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพื่อรักษาประจุไฟให้เต็มแบตเตอรี่อยู่ตลอดเวลา แบตเตอรี่จะมีความทนทานสูงสำหรับท่านที่มีโครงการจะเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดหลาย ๆ เดือนนะครับ แนะนำให้ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกเลย จะช่วยป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่นั้นคลายประจุไฟออก เพราะอย่าลืมนะครับรถในปัจจุบันนะครับมีทั้งระบบการขโมย central lock ถ้าท่านจอดหลาย ๆ เดือนนะครับประจุไฟเหล่านี้นะครับจะถูกไปเลี้ยงพวกชุดระบบความปลอดภัยทั้งหมดของรถยนต์ทำให้แบตเตอรี่นั้นเสื่อมสภาพเร็วสำหรับท่านที่ต้องการให้แบตเตอรี่มีความทนทานสูง ควรใช้รถสัปดาห์ละ 1 ครั้งถึง 2 ครั้ง เพื่อรักษาประจุไฟให้เต็มแบตเตอรี่อยู่ตลอดเวลา แบตเตอรี่ก็จะมีความทนทานสูง ใหม่ล่าสุด FB Auxiliary Battery แบตเตอรี่เสริมสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า EV โดดเด่นด้วยแผ่นธาตุ EV Type Element ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ FB Battery ใช้ได้ทั้งการชาร์จกระแสตรง DC และกระแสสลับ AC FB Auxiliary Battery โดยโรงงานผู้ผลิต Auxiliary เจ้าแรกในประเทศไทย FB Battery ทนได้ใจพลังไฟสูง นี่เลยครับ FB Battery รุ่นไหน ๆ ก็ทนดีมีคุณภาพ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ SSC Auto Parts โดยสหสินไทยยนต์ ไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB Battery ไฟดีไม่มีทรยศ duckhams Keep you moving ช่วงหน้ามีอะไรน่าสนใจติดตามในรายการคุยกับช่างช่วงหน้าครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน
Duckhams keeps you moving.
กลับเข้าสู่รายการคุยกับช่างนะครับ วันนี้ช่างดนอยู่กับลูกค้านะครับ เจ้าของรถ Alphard 3.5 นะครับ รหัสเครื่อง 2GR ตัวนี้เกือบ 300 แรงม้านะครับ เกียร์ automatic 8 speed อยู่กับลูกค้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รถเป็นอะไรมาครับคุณลูกค้า
ครับพอดีผมได้รถมือสองมาครับพี่ดน แล้วตอนนี้ ผมไปลองขับดูแล้วรู้สึกว่าขับไม่ลื่น อ่า
ครับ
แล้วผมลองดูน้ำมันเครื่องครับว่า
น้ำมันเครื่อง ฮะ
น้ำมันเครื่องขาดนิดนึง
อ๋อครับ
ครับผม
คราวนี้รถมือ 2 ยังไม่ทราบประวัติ ช่างดนดูแล้วเลขไมล์ไม่ถึงแสนกิโล เดี๋ยวมาพูดถึงความพิเศษของรถรุ่นนี้ก่อนนะครับ เป็น item rare แล้วหายากนะครับ Alphard ตัวนี้นะครับ ประมาณปี 2016 ถึง 2017 รุ่นนี้นะครับ เครื่องเป็นรหัส 2GR นะครับ คันนี้นี่เกือบ 300 แรงม้า 200 กว่าแรงม้าเกือบ 300 นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เป็น V6 3.5 เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็น Executive Lounge นะครับ คือเบาะเป็น VIP พิเศษเลยนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยมาด้วยแรงม้าสูงๆ เกียร์อัตโนมัติ 8 speed นะครับ คันนี้เนี่ยก็หาเก็บกันแล้วนะครับ ได้มาในราคาที่โอ้สวยด้วยนะ ราคาสวยด้วยตอนนี้นะครับตอนนี้รถเลขไมล์ดูแล้วไม่ถึงแสนกิโล
ใช่ครับ
แล้วก็มีประวัติที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับจากศูนย์บริการ แล้วก็มาดูแลต่อโดยลูกค้าเพิ่งซื้อมา ก็เดี๋ยวช่างดนจะเบื้องต้นเลย การถ่ายน้ำมันเครื่องสำคัญมากนะครับ
มีน้ำมันเครื่องแนะนำไหมครับเพราะว่ารถวิ่งไม่ค่อยเยอะเลยครับ
วิ่งไม่ถึงแสนกิโลมีแนะนำครับ เป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องของ duckhams เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็คือตัว QS Pro นะครับ เป็น 5W30 เนื่องจากเลขไมล์ไม่ถึงแสนกิโลนะครับ เกรดน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับ อันนี้สูงกว่ามาตรฐานแน่นอน ซึ่งเป็นเกรดสังเคราะห์แท้ 100% นะครับ แล้วก็เป็น API SP นะครับ ปกป้องชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ด้วยนะครับ สายพานราวลิ้นในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเป็นโซ่ราวลิ้นหรือเฟืองราวลิ้น สายพานราวลิ้นที่เป็นสายพานเหมือนในอดีตนะรถมีน้อยแล้วนะครับ ตอนนี้จะเป็นเฟืองกับโซ่ เพราะฉะนั้น API SP เนี่ยจะช่วยปกป้องพวกฟันเฟืองต่างๆ และชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ ตัวนี้เป็นเกรด 5W30 เหมาะสำหรับรถเลขไมล์ไม่ถึง 100,000 กิโลนะครับ แล้วก็ปัญหาของการกินน้ำมันเครื่องเล็กน้อยเนี่ยเดี๋ยวช่างนนท์จะตรวจสอบก่อนว่ามันมีรอยรั่วซึมจากจุดไหนบ้างนะไม่ว่าจะเป็นยางฝาวาล์วหรืออ่างเครื่องหรือซีลต่างๆของบริเวณเครื่องยนต์ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ทำให้น้ำมันเครื่องมันหายไปจากระดับ เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีรอยรั่วเลยนะครับก็สามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลยอาจจะหายไปเพราะว่า ตัวเขาเรียกสารกันระเหยที่อยู่ในน้ำมันเครื่องนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้มีสารเสริมหรือ additive ที่พิเศษเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องน้ำมันเครื่องบกพร่องช่างดลแนะนำให้เปลี่ยนตัว QS Pro นะครับตัว 5W30 นะครับแล้วก็หลังจากเปลี่ยนแล้วเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะให้ลูกค้ามาทดสอบพร้อมกันเดี๋ยวเชิญลูกค้านั่งรอห้องรับรองก่อนนะครับเดี๋ยวช่างดลดูแลให้ครับ
ได้ครับ ครับผมฝากด้วยครับ
ตัว duckhams QS Pro นะครับ 5W30 นะครับเหมาะสำหรับรถยนต์ใหม่ รถยนต์ยุโรปรถยนต์ญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟืองราวลิ้นหรือโซ่ราวลิ้นนะครับสามารถใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง duckhams ตัว QS Pro ได้เลยนะครับถ้าเป็นรถใหม่นะครับไม่ถึง 100,000 กิโลใช้เกรดสังเคราะห์แท้ 5W30 นะครับตัว QS Pro นะครับส่วนรถเก่านะครับที่ใช้งานเกิน 100,000 กิโลไปแล้วนะครับก็จะมีเบอร์ 5W40 ด้วยนะครับถ้ารถที่เกิดปัญหากลางเก่ากลางใหม่แล้วเกิดปัญหาเรื่องการกินน้ำมันเครื่องนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนเบอร์ท้ายเนี่ยให้มีความหนืดเพิ่มมากขึ้นจากเดิมเนี่ยใช้เป็น 5W30 อาจจะต้องเปลี่ยนเบอร์ท้ายเป็น 5W40 นะครับเพื่อเพิ่มเนื้อฟิล์มให้หนาขึ้นจะช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำมันเครื่องหายเบื้องต้นลองใช้ตรงจุดนี้ดูก่อนแต่ท่านต้องเช็ครอยรั่วซึมต่างๆบริเวณเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับไม่เช่นนั้นแล้วท่านเติมน้ำมันเครื่องไปมันมีรอยรั่วซึมก็จะเป็นปัญหาให้เกิดปัญหาเดิมคือน้ำมันเครื่องขาดนะครับใครใช้รถเครื่องยนต์เบนซินนะครับช่างดลแนะนำครับ duckhams QS Pro ไปเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถเอาผาดคันนี้กันครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นกรองกระดาษปกติแล้วเราจะเห็นเป็นกรองโลหะนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นกรองกระดาษคล้ายๆกับรถตระกูลแคมรี่รุ่นใหม่ๆนะครับจะเป็นกรองแบบนี้แล้วนะครับ แหวนรองถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับจำเป็นนะครับที่จะต้องเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ ไม่ควรที่จะ ไปกลับแหวนนะครับควรจะเปลี่ยนอันใหม่ไปเลยนะครับจะได้ปกป้องไม่ให้น้ำมันเครื่องมันรั่วนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ อย่างที่ช่างดลบอกนะครับว่าผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง duckhams ตัว QS Pro ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับรถยนต์ใหม่ ทั้งรถยุโรปรถญี่ปุ่น เครื่องยนต์เบนซินนะครับ เพราะว่ามี API SP แล้วก็รถใหม่ครับ 5W30 รถกลางเก่ากลางใหม่ก็จะเป็นเบอร์ 5W40 หรือรถที่เกิดปัญหาใช้ 5W30 แล้วรถมีปัญหาเรื่องการกินน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเครื่องหาย ก็สามารถเปลี่ยนเบอร์ท้ายให้เป็นเบอร์ 40 ได้นะครับ โดยเฉพาะรถที่เป็นฟันเฟืองนะครับ โซ่ราวลิ้น หรือเฟืองราวลิ้นนะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินทั้งรถยุโรปและรถญี่ปุ่น หรือรถที่มีเฟือง Advance นะครับ โดยเฉพาะ Mercedes-Benz เหมาะมากนะครับ เครื่อง M271 หรือ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นเฟือง Advance เนี่ยสำคัญมากเลย ใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง duckhams ตัวนี้ QS Pro ครับ 5W30 API SP ช่างดลแนะนำครับ แต่ตอนนี้นะครับ QS Pro ตัวนี้เราใส่ใน Alphard นะครับ ซึ่งเป็น item rare แล้วนะครับ เป็นเครื่อง GR นะครับ 3,500 cc ตัวนี้เกือบ 300 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ V6 เบนซินนะครับ นี่แหละครับ คือใช้ในการปกป้องชิ้นส่วนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยสำหรับผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง duckhams ตัวนี้ครับ ตอนนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ Alphard นะครับ เดี๋ยวจะมาขึ้นเช็ครั่วอีกครั้งหนึ่งบริเวณกรอง แล้วก็บริเวณน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ถ้าเกิดว่ามีรอยรั่วนะครับ จะเกิดขึ้นเนี่ยคือ 1 จากน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องบริเวณอ่างเครื่อง และจุดที่2ครับบริเวณการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง นะครับ ถ้ามีการใส่ปีนเกลียว หรือโอลิงขาด น้ำมันเครื่องจะเล็ดลอดออกมาทันทีนะครับ หรือแหวนรองถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ได้เปลี่ยน อันนี้มีโอกาสเล็ดลอดมา หรือขันแน่นเกินไป หรือขันปีนเกลียว ก็จะเกิดปัญหาน้ำมันเครื่องรั่วซึมออกมานะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์เช็ครอยรั่ว ให้น้ำมันเครื่องเข้าไปอยู่ในบริเวณกรองเครื่องให้สมบูรณ์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นสตาร์ท warm เรียบร้อยรอยรั่วไม่เกิดขึ้นแล้วนะครับนำรถลงจากลิฟต์ยกรถ แล้วก็ ดับเครื่องยนต์นะครับ ทิ้งไว้อีกประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วก็มาวัดระดับน้ำมันเครื่อง ถ้าระดับน้ำมันเครื่องเติมได้พอดีแล้วนะครับ นั่นคือขั้นตอนที่เสร็จสิ้นแล้ว ช่วงหน้านะครับ เดี๋ยวไปลองทดสอบรถกับลูกค้ากันว่าประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง duckhams ตัว QS Pro ตัวนี้เป็นอย่างไรนะครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย SST Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ FB Battery ไฟดีไม่มีทรยศ
เป็นไงบ้างครับคุณลูกค้า
ครับพี่ดน
เป็นไงบ้าง
ลื่นนะครับดีขึ้นมากเลย
feeling เป็นไงบ้างครับรู้สึกว่าลื่นขึ้นไหม
feeling ในการขับรู้สึก ลื่นขึ้น
แตะคันเร่งมาเลย
ใช่ครับ
นะของเดิมนี่จะอืดๆนะเพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยโอ้โหสีค่อนข้างจะคล้ำมากเลยน่าจะไม่ได้ถ่ายมานานแล้วนะครับคราวนี้ครั้งต่อไปนะครับดูแลน้ำมันเครื่อง6
ใช่ ใช่ ครับ
เดือนหรือ10,000 โล
ครับผม
เปลี่ยนครั้งหนึ่งครับรับรองเลยว่าจะช่วยปกป้องชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ยืดอายุรถลดการสึกหรอปกป้องชิ้นส่วนต้องตัวนี้เลยครับ Duckhams QS Pro ใช้แล้วโอเคนะ
ครับ ดีดีมากเลยครับ
ลื่นเลยนะครับโอเคมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดูแลเครื่องยนต์ยังไงบ้างครับ
เห็นเขาว่าถ้าเติมน้ำมันเครื่องเกินนะครับพี่ดนมีผลอะไรต่อ
น้ำมันเครื่องเกินเนี่ยมีผลครับรถเนี่ยอาจจะอืด
ครับ
นะครับแต่ถ้าน้ำมันเครื่องขาดมีผลหนักกว่า
อืม
น้ำมันเครื่องขาดเนี่ยจะเกิดในเรื่องของการสึกหรอของชิ้นส่วนเครื่องยนต์เพราะฉะนั้นดูแลระดับน้ำมันเครื่องนะอย่างน้อยๆสัปดาห์ละครั้ง ทุกครั้งที่ออกจากบ้านก่อนออกจากบ้านนะครับ ดูรอบรถก่อนยางเป็นยังไงบ้างรอยตำหนิต่างๆแล้วเปิดฝากระโปรงดึงซิปสิกเหล็กวัดน้ำมันเครื่องมาดูสักหนึ่งครั้งถ้าไม่พบว่าน้ำมันเครื่องขาดนะครับก็สามารถใช้งานได้ปกติเลย
ครับ
ก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องนะฮะถ้าท่านสตาร์ทแล้วมาวัดเนี่ยน้ำมันเครื่องมันอาจจะขาด เหมือนที่ช่างดลบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าการวัดระดับน้ำมันเครื่องต้องวัดตอนเครื่องยนต์เย็นเท่านั้นน้ำมันเครื่องถึงจะอยู่ในระดับที่ปกตินะครับแต่ถ้าเป็นน้ำมันเกียร์เนี่ยต้องวัดทั้งตอนเครื่องยนต์เย็นและเครื่องยนต์ร้อน
ช่างนนท์ครับพอดีที่บ้านผมมีรถ รุ่นเก่าคันเก่า มีแบบ น้ำมันเครื่องใช่
เครื่องยนต์เบนซินหรือดีเซลครับ
ดีเซลครับมีดีเซลใช่ครับ
ดีเซลนะถ้าเป็นดีเซลรุ่นเก่าตระกูล Common Rail ก็จะเป็นตัวเกรด 10W30 นะครับอันนี้คือตัวเก่า
อืม
ถ้าเป็นดีเซลตัวใหม่มาหน่อยนะครับซึ่งเป็นรถในตระกูล Common Rail ด้วยแล้วก็เป็นตระกูล DPF ด้วยในรถยุโรป
ครับ
หรือรถเก๋งบางรุ่นเนี่ยก็ใช้ตัว QX9 หรือ QX9 ไปเลยตัวนี้จะเป็นตัวท็อปครับ รองรับทั้งรถที่เป็น EGR รถที่เป็น DPF DPF คือรถที่มีกรองอนุภาคไอเสีย ตัวนี้สำคัญนะครับถ้าท่านไปใช้น้ำมันเครื่องดีเซลที่ไม่รองรับปัญหาที่เกิดขึ้นคือกรองอนุภาคไอเสียของท่านอาจจะตันตัวล่าสุดของ Duckhams นะครับจะเป็น Euro 6 ออกมาแล้ว นะครับ
อ๋อ
ใช้ตัว Euro 6 ตัวท็อปได้เลยนะครับตัวนี้จะ cover ทั้งระบบ EGR นะครับรุ่นเก่าแล้วก็ระบบ DPF ด้วยอันนี้รองรับ Euro 6 ด้วยนะครับตัวใหม่ล่าสุดของ Duckhams ครับสำหรับเครื่องยนต์เบนซินนะครับถ้าเป็นเบนซินรุ่นใหม่ที่เลขไมล์ไม่ถึงแสนกิโลนะครับสามารถใช้ 5W30 ตัวนี้ได้เลยนะครับหรือรถเก่าที่ไมล์ไม่ถึงแสนโลนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการกินน้ำมันเครื่องก็สามารถใช้เป็นเกรด 5W30 ได้เลยนะครับหรือในคู่มือประจำรถที่ระบุเกรด 5W30 ก็สามารถใช้ Duckhams QS Pro ตัวนี้ได้เลยเช่นเดียวกันครับสำหรับรถที่มีปัญหาเรื่องการกินน้ำมันเครื่องเดิมใช้เบอร์ 5W30 อยู่แต่เกิดปัญหารถมีปัญหาเรื่องการกินน้ำมันเครื่องให้เช็คพวกซีลยางโอลิงต่างๆก่อนบริเวณเครื่องยนต์บริเวณฝาครอบวาล์วบริเวณอ่างเครื่องยนต์ก่อนนะครับหรือบริเวณซีลข้อเหวี่ยงหลังก่อนว่ารถของท่านนั้นมีรอยรั่วซึมที่เกิดจากน้ำมันเครื่องหรือซีลรั่วซึมหรือเปล่าถ้าเกิดปัญหาเหล่านี้ให้แก้ไขก่อนครับแล้วสามารถใช้เบอร์เดิมได้ แต่ถ้าเช็คแล้วนะครับไม่พบปัญหาใดๆเลยไม่มีรอยรั่วเลยให้ไปดูบริเวณปลายท่อไอเสียครับถ้าปลายท่อไอเสียของท่านแฉะมีคราบเหนียวๆบริเวณปลายท่อไอเสียหรือเช้าๆนะครับสตาร์ทแล้วมีควันขาวๆออกมาบริเวณท้ายปลายท่อไอเสียเนี่ยนะครับสันนิษฐานได้นะครับว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันหายไปจาก พวกปลอกวาล์วหรือยางหมวกวาล์วนะครับหรือซีลวาล์วต่างๆเนี่ยแหละครับคือปัญหาที่รถมีปัญหาเรื่องการกินน้ำมันเครื่องไม่ทราบว่าคุณลูกค้าได้ทำอย่างที่ช่างดลพูดไปเมื่อสักครู่ไหมครับ
ครับก็ทำตามเหมือนที่ช่างดลแนะนำเลยครับ
และที่บ้านเนี่ยมีปัญหารถเวลาจอดบริเวณพื้นบ้านเนี่ย
ครับ
มีสังเกตเห็นพื้นบ้านไหมครับว่ามีคราบเป็นสีดำๆคล้ำๆน้ำตาลคล้ำหรือสีแดงมีไหมฮะ
มี มีครับมีอยู่ที่
เยอะไหมปริมาณเยอะไหม
ไม่เยอะครับไม่
ประมาณสักเหรียญบาทเหรียญ5บาทได้ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเหรียญบาทเหรียญ5บาทเนี่ยแสดงว่ามีรอยรั่วละนะครับเป็นปัญหาอย่างหนึ่งครับที่ทำให้รถเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องการกินน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเครื่องหายรถไม่ได้กินน้ำมันเครื่องนะแต่มันหายจากรอยรั่ว
อืมครับ ครับ
ขนาดเท่าเหรียญ5บาทหรือเหรียญ10บาทบริเวณพื้นเนี่ยถ้าเป็นคราบน้ำมันรั่วนะครับอาจจะหายถึงเกือบครึ่งลิตรเลยถ้าเป็นสีน้ำตาลคล้ำหรือสีดำ
ครับ
นะครับอนุมานได้ว่าเป็นน้ำมันเครื่องรั่ว
ครับ
แต่ถ้าเป็นสีชมพูอมแดงนะครับหรือสีออกเหลืองอำพันอันนี้อาจจะเป็นน้ำมันเกียร์แบบคันนี้ นะไปดูกันครับว่าคันนี้ปัญหามันเกิดจากอะไรคันนี้เป็นรถยนต์นิสสันจู๊ก นะครับซึ่งเป็นเกียร์อัตโนมัติในรูปแบบ CVT ถ้าเกิดน้ำมันเกียร์ขาดนะครับมีผลครับทำให้เกียร์อัตโนมัติได้รับความเสียหายพบการสึกหรอในตัวภาคคลัตช์โมดูลเพจต่างๆนะครับแล้วก็มีการเสียสีของสายพานนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญมากใครใช้เกียร์อัตโนมัตินะครับที่เป็นสายพานแบบนี้หัวใจสำคัญคือการดูแลน้ำมันเกียร์อย่าให้น้ำมันเกียร์ขาดถ้าขาดแล้วเกียร์อาจจะพังแบบคันนี้ได้นะครับเครื่องยนต์ก็เช่นกันครับถ้าท่านปล่อยทิ้งไว้นะครับไม่ดูแลตามวงรอบที่ควรจะเป็นนะครับ6เดือนหรือหมื่นกิโลนี่ก็จะทำให้รถของคุณนั้นอายุการใช้งานนั้นสั้นถ้าเราดูแลอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับก็จะทำให้รถของคุณลูกค้าเนี่ยมีอายุการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นและก็ยาวนานยิ่งขึ้นครับ
ครับ
เมื่อเราซื้อรถยนต์มือสองมาแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะก็คือน้ำยาบำรุงรักษาหม้อน้ำหรือคูลแลนต์
ครับ
อยากจะให้คุณลูกค้าเนี่ยดูแลตรงจุดนี้ไปด้วยนะครับเพราะน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยมีอายุการเปลี่ยนถ่ายอยู่นะครับและยังมีอีกหลายของเหลวในรถมือสองไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบรกถ้าปล่อยให้น้ำมันเบรกมันเสื่อมหรือเกิดความชื้นเนี่ยตัว ABS เนี่ยตัวมอเตอร์ควบคุม ABS เนี่ยอาจจะเกิดข้อผิดพลาดเกิดปัญหาเกิดขึ้นครับเดี๋ยวเชิญลูกค้าไปนั่งรอห้องรองก่อนเดี๋ยวช่างนนท์ดูแลในเรื่องของเหลวอย่างอื่นด้วยครับผมและนี่แหละครับคือผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องคุณภาพสูง
ได้ครับขอบคุณครับ ได้
QS Pro 5W30 ช่างนนท์แนะนำครับให้ใช้กับรถยุโรปรถญี่ปุ่นเครื่องยนต์เบนซินโดยเฉพาะเครื่องยนต์ที่มีเฟือง advance โซ่เราลิ้นเฟืองเราลิ้นครับกว่า125 ปีผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง duckhams ครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการคุยกับช่างในวันนี้นะครับ คุยทุกเรื่องเรื่องรถกับช่างดล Master Car ทุกวันจันทร์ครับ เวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ และอย่าลืมติดตามนะครับ ไลฟ์สดทางเพจ Facebook TikTok และ YouTube Channel ช่างดล Master Car คืนนี้ครับ1ทุ่มตรงครับ คุยกับช่างดลและพี่ต้นจีรศักดิ์สุวรรณพืชนะครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ SST Auto Parts โดยสหสินไทยยนต์ ไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB Battery ไฟดีไม่มีทรยศ duckhams Keep You Moving และพบกันใหม่วันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับ วันนี้ช่างดลลาไปก่อน สวัสดีครับ